สวัสดีสบายดีเพื่อนๆทุกคนมาพบกับแม่น้องไอติมลุยสวนเด้อจ้าวันนี้เด้อจ้าวันนี้แม่น้องไอติมจะให้มาดูต้นทุเรียนพิเศษนะพี่น้องต้นทุเรียนพิเศษต้นนั้นก็คืออยู่ข้างหลังแม่น้องไอติมนี่ไงก็คือว่า เขาให้ผลผลิตมาปีที่สามนะทุกคนปีแรกก็ได้ประมาณสี่ห้าลูก และปีที่สองได้ประมาณสัก เกือบสามสิบสี่สิบโลและอันนี้ปีที่สี่เขาให้มาทุกคนปีที่สี่เนี่ยเขาก็ให้มานี่ทุกคนมาดู นี่ เขาให้มาแต่ว่าต้นเขาอ่ะ ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่นำอีกไหมทุกคน คือว่า เราก็ไม่รู้ว่าเป็นแบบนี้เป็นเพราะระบบรากหรือว่าเป็นเพราะอะไร ถ้าว่าเป็นเพราะระบบรากล่ะต้นเขาจะเหลืองเขาจะลำเลียงอาหารขึ้นไปไม่ได้นะทุกคนอยากให้มาดู โรคทุเรียนต้นนี้ว่าโรคอะไรมามาเบิ่งน้ำกันพี่น้องมา คนอันนี้ก็คือกิ่งเขานี่จะแห้งไปเลยนะ อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นโรคอะไรกินอาหารไม่ได้หรือยังไงกิ่งแห้งไปเลยตายไปเลย เนี่ยไว้โอ้โหเนี้ยเนี่ยน้องนี่ แล้วมาดูกิ่งนี้ดูกิ่งนี้ นี่กิ่งนี้ก็หักไปแล้วทุกคนหักไปแล้วนี่ฮะ แล้วมันก็ยังเหลืออยู่ แต่ว่าเหมือนเหลือฝั่งหนึ่งกินไปแล้วซีกหนึ่งอ่ะตายแล้วซีกหนึ่งเหลืออีกซีกหนึ่งแต่เขาก็ยังมีลูกให้นะทุกคนดูทุเรียน ปะปะเดี๋ยวแม่น้องติมจะพาขึ้นไปเบิ่ง ขึ้นไปเบิ่งอยู่ข้างบนเลยเนาะพี่น้อง ว่า มันก็เหลืออยู่พี่น้องนี่ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ สี่ถึงห้าลูกแต่ว่าลูกหนึ่งอ่ะ น่าหักมากเลยเนี่ยเริ่มจะได้แหละเพื่อนๆว่าจะมาตัดเอาแล้วล่ะ แต่ว่าเพิ่นผู้เพิ่นก็อาจจะเป็น ขับไปขายอาจจะเป็นทุเรียนตกไซส์นะทุกคน ทุเรียนตกไซส์เลยเนี่ยเพราะว่าภูเขาไม่เต็มไง เนี่ยเนาะ ป่ะเขาขึ้นไปเบิ่งข้างบนเลยทุกคน อันนี้แม่น้องไอติมก็พาพี่น้องมาขึ้นมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เขาก็ให้ผลผลิตเรานะแต่เขาก็ล่มหายตายจากเราไป เหมือนเนี่ย ทุกคน ได้แล้วแหละเนี่ย แต่ว่า เอฟ ซี เห็นก็อย่าถามซื้อนะคะ เพราะเราทุเรียนหน้านี้เราไม่แน่ใจไงว่า เขาจะ ได้ดังใจเราไหมเขาจะอร่อยไหมถ้าส่งขายไปก็กลัวจะเสียสื่อพี่น้องเพราะว่าทุเรียนหนาพ้นนี่เดี๋ยวพ้นก็ตกเดี๋ยวพ้นก็ตกสิ เนื้อก็สิบเข้าสี กับลูกนี่เหมือนกัน แต่ว่าบางที เราเอาจะไปไว้กินดูพี่น้องว่ามันจะเป็นยังไง ตอนนี้เราก็ขึ้นมา ต้นเขาไม่สมบูรณ์แล้วทุกคน แต่เขาก็ยังเลี้ยงลูกมาให้เราสี่ห้าลูกนี่ ได้นะก็ได้ปีสามปีแล้วนะได้ลูกอ่ะ ต้นนี้ได้ลูกสามปีแล้วเขาก็ให้ผลผลิตมาแต่ถามว่าเราอยากให้เขาตายไหมไม่หรอกค่ะไม่อยากให้ตายเพราะเราอยากเราอยากจะได้ลูกเขาไปเรื่อยๆไงถ้าเขาตายแล้วก็เสียเวลาอีกประมาณสักสามถึงสี่ปีแต่อันนี้เราก็ เราห้ามไม่ได้ทุกคน ห้ามไม่ได้เพราะโรคเขาอะเนาะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่น้องไอติมมามาดูเฉยๆตอนนี้ มาตัดอาจจะ เป็นตอนเย็นก็ได้อาจจะมากับน้องไอติมและพ่อพ่อน้องไอติมจะมาตัดทุกคน แต่ว่าเรามาให้ดูเฉยๆนะว่าต้นไม่สมบูรณ์ไม่ได้มาประกาศจะขายทุเรียนนะทุกคน ทุเรียนหน้านี้ เราไม่แน่ใจเลยขนาดหน้านั้นน่ะก็ยังแบบ ติดอ่อนติดอะไรแต่ว่าอายุเขาได้แล้วสีเขาเข้าแล้วแต่กลัวว่าเขาจะไม่เข้าสีข้างในน่ะกลัวสีเขาจะไม่เหลือง แล้วก็เราคนที่กินไม่ไม่เข้าใจกินทุเรียนแล้วก็จะกลายเป็นว่าเป็นทุเรียนอ่อน บัดนี้เขาก็จะลงไปเบิ่งข้างล่างอีกหน่วยหนึ่งพี่น้องไปเบิ่งอีกหน่วยหนึ่งไปลงไปน้ำกันที่กระโดดลงไปกับทางใดทางใดอยู่พี่น้อง ก็รักษาเจ้าของไว้น้ำแหละเนาะพี่น้องเนาะ แม่น้องไอติมก็ อยากจะโชว์นะพี่น้อง อยากจะโชว์ กายภาพตัวเองว่ายังแข็งแรงอยู่ ก็เลยต้องจับกล้องเองลงเองเนาะอีกมือหนึ่งจับกล้องอีกมือหนึ่งแต่เสียจังหวะแต่ว่าทุเรียนเขาต้นเขานั่งน้อยพี่น้อง ถ้าต้นสูงกับโบก้าได้พี่น้องเอ้ย ประมาทบ่ได้ คนเราพร้อมจะ ตกได้ทุกเมื่อค่าประมาทเนาะอ้าวมาเบิ่งลูกลูกพิเศษอีกลูกหนึ่งใหญ่แห้งพี่น้องใหญ่คักใหญ่แน่มาเบิ่งน้ำกัน นี่ลูกนี้น่ารักมากเนี่ย ลูกนี้ก็คือก็จะได้กินอยู่ทุกคน แต่ทุเรียนในลูกเล็กเนี่ยเขาจะสุกสุกซ้านะ สีเขายังไม่เข้าเลย สีเขายังเขียวค่าตัดไปก็น่า พ่อค้าเขาจะว่าอ่อนเพราะว่าสีเขาเขียว แต่ต้นนี้ก็ ลาเข้าแล้วเป็นลาเข้าแล้ว ลาขาวพี่น้อง อันนี้คือเราจะให้ พามาดูต้นทุเรียนไม่สมบูรณ์เขาจะออกลูกให้เรา มาลุ้นมาเชียร์ด้วยกันนะทุกคน ว่าปีนี้ต้นนี้เขาจะอยู่ยงคงประพันกับเราไหมเขาจะให้เราได้ลูกอีกปีหน้าไหม ถ้าเขาเป็นแบบนี้น่ะ ถ้ายอดเขาแตกนะทุกคน ก็ไม่แน่เนี่ย เนี่ยยอดเขากำลังแตกเนี่ย ยอดก็แตก แต่ก็มันอาจจะไม่ได้เป็นระบบรากทุกคนอาจจะ เป็นในการลำต้นของเขาหรือไง แต่ลำต้นเขาก็ไม่มีมอดนะ ไม่มีมอดไม่มีปลวก วันนี้แม่น้องไอติมพาแวะมาดูทุเรียนหมอนทองแล้ว ต่อไปจะไปแวะพาไปแวะเบิ่ง พันอีกพันหนึ่งทุกคน พันอีกพันหนึ่งปะ เราไปเบิ่งกันเลยว่าอีหยังพันอีหยังแม่น้องไอติมว่าพันหยังนี่พันหยัง อันนี้เราจะมาให้ดูก็คือพันหลงหลงลับแลทุกคน หลงลับแลในสวนแม่น้องไอติมนี้ก็จะมีอยู่ต้นหนึ่งปีนี้เขาให้ผลผลิตเยอะมากเลยนะทุกคน ก็ถ้าใครได้ชิมหลงลับแลนี่ โอ้โหจังซี่เลยพี่น้องแซ่บจังซี่เลยพี่น้องเอ้ยมีอยู่ต้นเดียวเด้อ ปีนี้เรามันจะออกไหม จะออกหรือเปล่า รอดูนะทุกคนปีนี้ได้ประมาณ ห้าหกสิบโลนะเราเอาไปขายแถวนี้ ก็ ไปขายก็ไม่ได้ราคาเท่าไหร่หรอกก็ราคาจะถูกหน่อยเพราะว่ามันไม่มีเพื่อนมันไม่เยอะเนาะ แต่ว่าปีหน้านี้แล้วว่าเราจะขาย ขายทางออนไลน์ ขายทาง YouTube อะไรเรานี่แหละ ถ้าเพื่อนๆอยากจะ ทานหลงลับแลนะทุกคนไม่แพ้ ไม่แพ้สุดูนะดูจังหวัดอุตรดิตถ์เลยนะคะพี่น้องว่าถือหรือบ่ถือก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องว่าบ่ถือพี่น้องจับใจคำบ่ถือเป็นคนเว้าบ่ชัดเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องชาวอุตรดิตถ์นะคะก็อย่าโคอย่าโกรธอย่าให้มาน้องไอติมเด้อจ้ากะของท่านนะก็ ทุเรียนของท่านจังหวัดท่านนะก็อร่อยอยู่แล้วจ้ะอร่อยกว่าอยู่แล้ว แต่ว่าเรามากินถึงนี้เราไม่เคยกินแล้วว่าของท่านอร่อยสุดยอดแล้วครับ แต่เราก็ยังสุดหน่อยหนึ่งสุดยอดแต่ไม่ถึงเข้ากับของท่านของท่านก็อร่อยอยู่แล้วเพราะของท่านเป็นถิ่นกำเนิดนะทุกคน และคราวนี้ ปีหน้าถ้าใครนั้นแม่น้องไอติมจะมา มาอัปเดตให้ทุกคนให้เพื่อนๆชาว YouTube เนาะ มาเบิ่งนำกันนี่ค่ะอยากกินก็จองแม่น้องไอติมได้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้โหถ้าใครได้กินนี่สุดยอดเลยพี่น้อง สุดยอด หมักทุเรียนบนต้นเลย เอาสำหรับมื้อนี้ก็พามา เลาะสวนทุเรียนเนาะพี่น้องสละอาซิโบมีอีหยังเลยพี่น้องมื้อนี้เนาะสละบ่ค่อยมีมาชมสวนนี่แหละพี่น้อง ตาก็ว่าแวบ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 คือคืนนี้มาชมสวนมาดูอาการทุเรียนว่าเป็นยังไง อ้าวคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้โชคดีมีเงินใช้เด้อพี่น้องเอ๋ยที่สำคัญก็อย่าลืม support โฆษณาแม่น้องไอติมด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้แม่น้องไอติม กำลัง หาเงินซื้อนมให้ลูกอยู่สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ